เฮลโล สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยมีเมนูบ้านๆมาแชร์ให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน อ่อมซี้นใส่ผักชีลาว เมนูบ้านๆแต่รับรองว่าแซ่บ ไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ หมากเผ็ดตำละเอียด แล้วก็ผักบั่วแดงตำละเอียด คั่วหอมๆ แล้วแล้วก็เอาซี้นงัวใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็คนอั่นส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา ผงนัวหนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน ใส่น้ำปลาแดกลงไปสี่ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็เอาน้ำธรรมดาใส่ลงไปเลยหนึ่งลิตร หลังจากใส่น้ำลงไปเราก็ต้มให้มันฟดจักซาวนาทีเนาะ หลังจากซาวนาทีอั่นมันฟดดีแล้วเราก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลย แล้วก็มะเขือ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดี แล้วก็ข้อยสิต้มอีกจักซาวนาทีเพื่อว่าให้ซี้นมันเปื่อยดี หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมส่วนผสมของแป้งเลย ใส่แป้งข้าวเหนียวสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสี่ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดี แล้วเราเอาไปเทใส่ในหม้อเลยพวกเจ้า ใส่อั่นแป้งนี่นะเพื่อว่าให้น้ำของเรามันเข้มข้นเพิ่มขึ้นเติมเนาะ หลังจากหม้อฟดแป้งเราก็สุกดีแล้ว เราก็ใส่อั่นผักชีลาว แล้วก็ใบผักบั่วหรือว่าต้นหอมเนาะภาษาไทยเขาเอิ้น ใส่ลงไปเลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็ท่าให้อั่นผักชีลาวกับผักบั่วของเราให้มันยุบลงหน่อยหนึ่ง ก็เป็นอันที่เรียบร้อยเด้อพวกเจ้าเอ๋ย อ่อมลาวลาวบ่ได้มีหยังยุ่งยาก เมนูบ้านๆแต่รับรองว่าแซ่บพวกเจ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศคิดฮอดอาหารลาวลาวเมนูลาวลาวแบบนี้ก็เฮ็ดตามสูตรนี้ได้เด้อ หาส่วนประกอบก็บ่ยากพวกเจ้าเอ๋ย ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ บ๊ายบาย